พายายมาหาลำมัน เพิ่นก็งามอยู่ ฮ้อนแดด <laughs> บ่ได้ใส่หมวกมานำ นั่งอยู่ในรถมันบ่ฮ้อนจ้าบัดออกมามันฮ้อน จั่งซี้ล่ะจ้ะชีวิตชาวนาก็ได้ ยายก็ขยัน พามาหาลำมัน มันเพิ่นก็งามงาม หัวใหญ่ มันเพิ่นก็งามจ้ะ มันโตมีแต่หญ้ามันเพิ่นละงาม เสียหญ้าเพิ่นเสียหญ้า งาม แดดฮ้อน <laughs> แดดฮ้อนแดดไหม้หัวล้านละ ลำมันปลูกมันหามันบ่พอจ้ะปลูกมันบ่พอ ก็เลยได้มาหาดูกมันเพิ่ม สิปลูกหม่องใหม่อีก ฮ้อนแดดจ้าฮ้อนแดด บ่ได้เอาหมวกมานำ เลยไปธ.ก.ส.นำไปธ.ก.ส.พายายไปธ.ก.ส.นำก็เลยมาหาดอกมันพร้อม เพิ่นอยากได้มันไปปลูกมันพวงเพชรจ้ะพวงเพชรหัวดกดก เบิ่งมันเขาเจ้าดกคัก หัวดกดก หัวดก ลำมันก็งามจ้ะเป็นตะเกิดดีบัดนี้ สิได้จ้างคนมาตัดมาหอบอีกเด้อบัดนี้ ยายก็จะมันดู บอกว่าให้มาเฮ็ดก็บ่ฟังมีแต่แนวได้จ้าง มันเพิ่นงามจ้ะ หัวกระดกพร้อม แค่นี้ล่ะ พามาเบิ่งลำมันพายายมาเบิ่งลำมันจ้ะ ผู้เฒ่าขยันผู้เฒ่าขยันหามบ่ฟัง